ตอนนี้ อ่าขึ้น ขึ้นฝั่งครับ มาดูชาวมอร์แกนนะครับ วิถี วิถีชีวิตชาวมอร์แกนครับผม อ่า อืม อ๋อ อ๋อ มีของ ที่ระลึกที่ทำโดยชาวมอร์แกนครับผม อืม อืม
เออว่าเดินเอาเลย
เอา พี่เอกอะผู้พันไปไหน อ้าว
พี่เอกเลยนะวะพี่เอก
อืม
เจ็บขาไปแล้วพี่เอก
เอานะครับ ตอนนี้กำลังเดินชม
นั่นเอาของวางไหม
อืม
ว่าเอาของวางไหม ไม่เอา รับของวางแบบนั้น ของวาง
โอ้ โอ้ของ
ไปดูที่บ้าน
นี่ ของที่ระของที่ระทึกเออที่ระลึกเนี่ย
เฮ้ยจะเบ้าร้านบอกแล้วอย่าใส่แว่นดำใส่แว่นดำ
อืม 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 อืม
ประมาณกันนั่ง ของที่ระลึกของหมู่บ้านหมอแกนเลย ก็สี่ร้อยครับ หมู่บ้านนี้มีประชากรประมาณกี่คนนะ
สามร้อยกว่าคน
สามร้อยกว่าคนใช้นามสกุลเดียวกันหมดเลยพระราชทานจากรอเก้าก็คือ อีกอะไรนะ
กล้าทะเล